โอ้โหมากลุ่มซีครับผมเขียวและก็เขาคนนี้กลับมาแล้วโรกครับอดีตแชมป์ GSL เหมือนกันนะตอนแรกก็ลุนเพราะว่ามีหลายคนที่เข้ากลมไปกลับมาปุ๊บดาวเกตจะใช้คำว่าดาวเกตก็ไม่ถูกต้องบอกว่าย้อนกลับไปเล่นสตาร์คราฟหนึ่งเลยหลายคนมากเล่นสตาร์คราฟสองดีดีเข้ากลมปุ๊บเหมือนแบบ มัน red hole อยากย้อนไว้ไม่ไหวแล้วที่เกีตัมแพดอะไรก็ตามแต่แต่โรครับยังคงเลือกกลับมาตาครับสองครับ,รบก็อย่ามารอดูกันครับโรครับ red perk ขวาล่างของแผ่นที่ครับอีกหนึ่งตัวความหวังเลยนะ รับผมจำไม่ผิดกลับมาจริงจังภาคสตาร์คาบก็เจอโรคที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเลยครับเนี่ยมันเหมือนภาคไปได้แป๊บดียวแกก็เข้ากลมหายไปเลย2ปีหรือป,ป่าปีครึ่งหรือ2ปีผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็ทำให้มีพื้นที่สอดแทรกกันขึ้นมาครับระหว่างก็จะมีแร็กน <DR G, S 2> าร์ร็อกดีอาร์จโตล่อะไรอย่างเงี้ยับ เบียดแย่งกันไปแย่งกันมาตอนนี้ดาก็ออกทะเลอยู่โดนกดดันครับจังหวะนี้โรกอุ้ยจะโดนเบรกแฮชจนได้หรือเปล่าแล้วก็แคนเซิลแฮชทิ้งใบครับพอใจแล้วให้มันเสียงเงินเล่นนิดหน่อย แล้วก็มอสแฮชใหม่ครับขงฝั่งเคียวเล่นเกมเร็วส่อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะกำลังจะได้ควีนครับแต่ระเบิดผิดเหลี่ยมไปนิดนึงในช่วงต้นเกมก็ต้องบอกว่าเคียวทำได้ดีครับเพราะว่าทำให้โรกแทนเซนแฮชไปได้แล้วก็ต้องมาโปรเซสใหม่ครับรีโปรเซสแฮชกันใหม่ เขามีเกม4-4ด้วยนะเดี๋ยอผมหยิบมาพาให้ดูกันแมตช์พิเศษเอาผู้เล่นสตาร์ครับหมาอยู่ทีม A แล้วก็ผู้เล่นสตาร์ครับสองมาอยู่ทีม B ีแล้วก็จัด4-4กันใช้ยูนิตของสตาร์ครับหโดยที่ใช้เอนจินของสตาร์ครับสองงงไหเด๋ยรอดูแ้วกันเดยวรอจบกลุ่มนี้ก่อนเพราะว่ามันจะมีแกลบว่าง เพราะตอนนี้เราภาคไปภาคมาเราจะทันถ่ายรอบสดแล้วเนี่ยโยปกติเราจะดีเลยเป็นอาทิตย์นะตอนนี้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับปั๊บเดี๋ยวอันนี้คือเขาเพิ่งแข่งเมื่อวานเงวะใช่ป่ะวันเมื่อเลือดเนี่ยจะชนไลฟ์อยู่แล้ว มาอีกรอบนึงครับเคียร์ครับรอบนี้สแกนทูเมอร์ไปก่อนแกนเคียร์ทูเมอร์แล้วดูคอมตอนนี้เดี๋ยวก็จะปรับมาเป็นมารินไบโอเทอร์แลนด์ครับแต่ต้นเกมก็เล่นแบบคลาสสิกเทอร์แลนด์ไปเลยครับก็คือวิเปอร์เฮลเลียนครับคอมต้นเกมที่ไวกระทืบเซิร์ฟฝั่งโรก็ต้องกันอย่างแน่นหนาก่อนเขากลมแพชหนึ่งออกมาอีก น่าจะรันไปสองแพทแล้วด้วยซ้ำครับไม่รู้ว่าจะตามแพชทันหรือเปล่านะครับโรนนี่ก็แปะสปอร์คอลเลอร์เอาไว้จังหวะนี้เคียวสแกนวัดพลังกับควีนดูครับแต่ควีนก็ดักทางเข้าไว้ตรงนี้แล้วรูเบเตอร์พยายามจะผ่านไปรูเบเตอร์จริงๆแก้ด้วยสปอร์คอลเลอร์นี่ถูกต้องเลยนะเพราะว่าไอตัวรูเบเตอร์มันจะยิงแต่ยูนิตครับไม่ยิงพวกสิ่งบุกสร้างนั่นเอง ซึ่งต่อให้สปอร์ครอลเลออ่ะมันมันเดินอ่ะมันก็ไม่ได้นับว่าเป็นยูนิตนะก็ทำให้ลูเเตอร์มันไม่ยิงนั่นเอง หก้าที่ผ่านครับสตรีมแฮกกำลังจะเสร็จแล้วทางฝั่งโรกเริ่มมีส่งลันบายไปปนป่วนบ้างเหมือนกันเดี๋ยวไปดูนะโรกนี่ผมให้สุดยอดหึงการไมโครแล้วกันเออแกไมโครเดือดมากแต่ก่อนเขาโกก็เหมือนปล่อยจอยนิดหน่อยมันเลยว,วัดอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่ไอไอทัวก่อนที่แกจะปล่อยจอยนี่คือแบบบอกเลยว่า GSL นี่ยเราผมจำไม่ผิดเดือดมาก โอเคครับสามนีครับเมื่อกี้ก็ถอยออกมาแล้วเข้าไปอีรอบนึงแล้วดูการไมโครแกกดชิปกดชิปให้แบบตีทีละตัวสุดท้ายได้มาหนึ่งตัวครับได้มาหนึ่งตัวแล้วก็อโอเคจ่ายเสียไปตีแฮตผ่านกำลังเข้าสุันาทีที่เจ็ในเรื่องของการ build order Expansion base ก็ s, ถือว่าใช้ได้อยู่นะตรงนี้โอเวอร์โหลดครับลึกไปนิดนึงแล้วก็เจอมารีนครับไถมาสไตล์เคียวเลยครับมารีนวิ่งแกว่งปืนมาจังหวะนี้โดนไล่ขึ้นมาดูแยากไปจ่ายไปสีมารีนมาตรงนี้ครับดอบมาเล่นข้างบนตรงนี้เฮลเลียนมาหน้าบ้านต่อครับโลกจะก,กันยังไงลวทีนี้เจอรีเลว่าเจอหน้าบ้านหลังบ้านนะเลือกกันหน้าบ้านก่อนหรือว่าอู่หน้าบ้านแล้วก็เจอเฮเลียนเผาเกลี้ยงเลยครับ จังหวะนี้เบลลิงไม่ได้จ่ายแล้วโดนดอบมาโอ้สปิดพุชยับยับครับผมทั้งฝั่งเคียวเดือดจัดโอเคได้ไป5เวอร์เกอร์มาตรงนี้ครับฝั่งขวาใช้ควีนแล้วมีเซิร์ฟลิ่ถ้าเข้ามาน้อยแบบนี้ก็น่าจะไม่ล่ารอดครับเข้ามาน้อยอย่างนี้ก็คือเข้ามาตายฟรีฮะโอเคยังเหลือเฮลเลียนอยู่อีก1คันครับก็เคลียร์ไปได้จ่ายไป5เวอร์เกอร์กับอาร์มี่ครับผมร อามีช็อตลงมาเหลือเพียงแค่38ซับลายเท่านั้นครับแต่ยังไม่หยุดการเอ็กซ์ i พนชันครับก็ไปต่อครับรวมถึงแกปกป้องเทคอย่างไฮเกไฮดลิกไว้ได้นะเกิดมาดูว่าจะรีอยมีกลับมาทันหรือเปล่าครับฝั่งเคียวก็ขยโยกต่อแล้วตรงนี้ลันบายไปเอาคืนรันบายไปเอาคืนถ้าไม่รีบกันเบลลิงมันจะคอนเน็กนะครับเบลลิงมาแล้ววิ่งใส่มารีนครับมารีนใคยิงไป ตรงนี้เคลียร์มาลีนก่อนแล้วก็เอาเวอร์เกอร์คืนไป12แล้ว12แล้วแล้วก็เข้าใส่ซิกแงทันทีเปิดซิกหมัวชา้าเปิดซิกหมัวช้ามาตรงนี้เสียอีกหนึ่งซิกแคลนแล้วเบลลิงอัพแล้วเป็นบอกึก่งซุ่เดี๋ยววอร์เกอร์ขึ้นวิรีแบกได้ทันไป8ตัวครับผมแต่ที่เหลือก็ไม่รอดนะภาพรวมโดนไป15เวอร์เกอร์ครับเขียว เอาละมีเซิร์ฟที่ฝากความหวังไว้ได้หรือเปล่าตอนนี้อีกหนึ่งคนต้องบอกอีกหนึ่งคนอา้าวแต่โลครับ วางลอดไม่ค่อยจะมิดชิดสักเท่าไหร่นะซับไพ่บล็อกเลยอะเออไปจุ่มไว้เขาเรียกว่ามั่วตัวเหลงไว้นิดนึงเขาเอาเมดิแวคเปิดแล้วก็ยิงทิ้ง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 ไปยิงทิ้งมาซับไพ่บล็อกไปเลยครับเสียเวลาไปสักครู่นึงอะมันขาดขาดช่วงขาดตอนแน่นองเบลลิงบัมโมหูวิการกับดักทำงานครับ ตรงนี้สแกนพอสแกนก็วิ่งออกสแกนวิ่งออกมาครับผมจังหวะน,นี้ม็อบเบลลิงเอาไว้ก็ปล่อยปล่อยให้โดนยิงเลยฮะมันคือซัพพลายบางส่วนมาให้อยู่แล้วครับจังหวะน,นี้เจอเปิดสีกลายเอาไว้โลเข้าขวามาระวังขวาเอาไว้ครับแล้วก็ไถออกมาไถมาหลักๆคือเคลียร์ซิกแชงได้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับสุทดท้ายมาลีนอัดเข้ามาตรงนี้ยังไงไม่ไดีแวกเจอโฟกัส เรียบร้อยเหมือนกันทางฝั่งโรกไล่ไปได้แล้วเคียวก็สปายช็อตกลับมาที่68สัพายครับอ่ามีสัายนะฮะโอ้คู่นี้ใส่กันนัวดริงจริงฝ่ายบุกก็อยากจะอยากจะเขาเรียกว่าโยมากฮะทางฝั่งโรก,ก็ไม่ยอมครับดันออกดันออกออก,ก็เจ็บตัวกันไปทั้งคู่ เขียวมาต่อครับก็พยายามไม่เล่นทางเดียวนะเล่นเป็นสปิสวิตเพื่อว่าดึงเซิร์ฟให้มันออนกองกำลังออกมาครับแล้วตรงนี้ดูครับดูการไมโครควีนโฟกัสไม่ดูแบกอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจมาลิงข้างล่างเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูแบกอะวางโพซิชันไม่ดีก็จะ,จะอ่านี่ไงนี่ไงผู้ไม่แตงขาดคำเห็นไ่ คือแกไมโครข้างข้างละเอียดครับคือถ้าเอมูปะตัวพวกคีนพวกอะไรมันก็จะไปตีมารีนก่อนมันจะตียูนิตที่ยิงได้มีดาเมจใสอะไรเนงะี้ยก็เลยต้องไมโครแล้วจังหวะน,นี้ดอกมาเบลิงอัดเบลิงอัดเบลิงอัดครับกลายเป็นว่าดอกแบบโปรยมาได้ผลอยู่ครับเกี่ยวแล้วหน้าบ้านจังหวะน,นี้เคลียร์สอง ไฮดรลิกไปได้แล้วก็ไล่ออกไปครับส่วนด้านหลังมาต้องเอาเซอร์ลิงมารีบเคลียร์เลยครับโอเคไม่ได้แบบพังไปแล้วนะพอเซอร์ลิงไปโผล่หลังบ้านแบบนั้นครับถังฝั่งโรงคร่ะเก็บวอรเกอร์ไว้หลังแนวมโน้นาลายก่อนแล้วรีบเอาอาร์มี่มากันแฮชชูรี่ยังกันได้อยู่ครับแฮชชูรี่นี้ฮะแล้วจะเข้าไปยากเหมือนจะออกแล้วก็เข้าต่อสเต็ปอะไรวะเนี้ย <laughs> เห็นไหมเหมือนจะถอยครับแล้วก็แบบปรึก <laughs> ถ้าเป็นบอลก็ประมาณว่าแบบล็อกอ่ะเออ หมือนจะหยุดแล้วก็สปินต่อครับโอ้แล้วก็เคลียร์เขียวไปได้ช็อตมเมื่อคีต้องขึ้นไฮไลท์แล้วแหละเหมือนเหมือนหลอกดามเมจซิกแฉงหนึ่งจังหวะปึ้งว่าซีแสงจ่ายปุ๊กก็โถมเลยครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวครับสเตปโรกเมื่อสักครู่นี้ไม่ค่อยได้เห็นนะผมเลยแบบเออปกติคือจะไม่เข้าก็ไม่เข้า,ก,ขาก็ถอยเลเซอร์โดนไปฟรีนัดหนึ่งปรากฏนี่พอโดนฟรีแล้วชะงักนิดหนึ่งครับหลอกกลบแล้วก็เบลลิงอีกแล้ววะ ไมเป็นเซอร์คิงเป็นเซอร์คิงสเกลนะครับวางสเกลกเอาไว้ซึ่งจังหวะนี้โรก็เห็นแล้วว่าเคียวยกครับมาตรงนี้ก็หลิงกลายเป็นว่าฝังลิงเต็มไปหมดเลยครับแล้วเลอเร์์มาแล้วครับตื่นตาตื่นใจจริงๆไว้พอกลับมารอบนี้อย่างเอาไม่รู้ผลจะเป็นยังไงครับแต่ไฟกันนี่กำไรคนดูจัดๆเลอเร์ครับจ่ายดาเมจไปแล้วก็เปลี่ยนโพซิชันทันทีครับรีโพซิชันมาแล้วเซอร์คิ้งลันาย เสกลิงลันบายมายังไงเอ่ยเจอมารีนอู้กำแพงตรงนี้ไม่น่าสวยสักเท่าไหร่หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับมีสปิดไปทางขวาด้วยพอสปิดไปทางขวามาทางฝั่งเคียวก็เลือกที่จะไม่กันนะพอเห็นเขาทอนกองกำลังแบบนั้นครับเดี๋ยวดูว่าโรกตัดสินใจตรงนี้ดีหรือไม่ดีแล้วยังไงกระชับพื้นที่ทันทีกระชับพื้นที่ทันทีครับผมอูโหี่การเล่นมากมากครับโรกนานๆจะเห็นคือแบบ ไม่พูดว่ดอเมงเงบลลิงย,ยัดเลยแล้วก็เลเคอร์มุดตรงหน้าเลยครับแต่ไม่รู้จะดีพอหรือเปล่าที่จะการแฮชชวรี่นี้เอาไว้ได้ครับเกียวกดดันใส่แฮชชวรี่ไปแล้วแต่ไม่น่าจะต้องได้จ่ายดาเมจใส่แฮชหูอเอาเบลลิงดึงความสนใจมาแล้วก็เลเคอร์อัดอีกครั้งหนึ่งครับคือใช้เบลลิงอะ่ะดึงดาเมจเว้เนี่ยสุดท้ายเคียวเล่นไม่ได้เลยครับผม <c oughs> โอ้โห รับกลายเป็นว่ายูนิตลอสเสียไปพอๆพกัน169นายที่สูญเสียไปครับสำหรับมาลรีนครับก็ต้องสร้างอนุสาวรีให้จริงๆเรียกว่าผู้สูญเสียนะ คือใช้เบลลิงล่อเพราะรู้ว่ายังไงมารีนต้องหันมาโฟกัสเบลลิงไม่งั้นโดนเบลลิงจ่ายดาเมจครับแล้วก็เลอร์คืออะเข้าไปเป็นเลเยอร์ตอง มุดตรงหน้าเลยแล้วหันยิมารีนกำลังยิงเบลลิงอยู่ครนะอะไรมันจะเถื่อนันน้นะป็นหน้าแก่โคตรโกเกอร์เฟู้ยฟูต้องหารูปโลกคำปกแล้วนี่ใช่ป่ะไม่ได้ทำนานโลกต้องหาใหม่เลยครับ ยัง so ใส่เสื้อ g ี l อยู่เลยน่าจะไร้สังกัดอยู่จีบได <take S 2> ้นะครับเอามาเอามาออลโลลาโลก จังหวันี้ซึกลิล้นลามายมาอีกรอบหนึ่งแล้วมีเบลลิงมาด้วยสุดท้ายเคียวจีให้แล้วกันครับโอ้โหคือมันแห้งอ่ะบุกจนแห้งครับผมโรก็ไปหนึ่งจิ๊บแต่เป็นว่าโรครับเก็บเก,บเกมรกไปอย่างสตองมากๆครับเรียกได้ว่าซุปเปอร์ดีเฟนซีฟโหมดเลย คือจะเป็นผมใช้คำว่าดีเฟนซีฟเชิงลุกด้วยนะคือปกติเดฟอ่ะเขาจะเหมือนเดฟเดฟเดฟแต่โลคือคุณบุกมาผมกดดันให้ออกออกไหมไม่ออกผมกดดันต่อผมกดดันต่อโอ้ทางนั้นที่เขียวเป็นคนเปิดเกมบุกนะครับในเกมแรกครับสุดมันกันไปเดี๋ยวรอดูเกมสองกันสัก เกมสองครับเขียวครับ่าสวมวิญญาณพ็อกซี่มันซะเลยครับตรงตรงฟูไม่ได้ก็เหลี่ยมแล้วกันพ็อกซี่ทูแลกมาครับก็เป็นการรัสวีเปอร์ยักคิดว่านะน่าจะเป็นรัสวีเปอร์ครับ And the second Overlord as well is just kind of moving horizontally across the top fourth of the map. So I, I'm not sure Rogue is going to spot it. This might be the situation where the Overlord is barely going to miss the two barracks right in the center of the map. But Rogue behind this, he's not playing super greedy. He's getting his spawning pool and his gas up relatively quickly behind that hatchery and How close is this overlord going okay, to get? Okay, okay, oh, look okay, okay, at the shift cues. Yeah, unless he changes that. Every once in a while, we'll see a pro that has it set, and then he'll just go somewhere else. He's going to see it. And he's going to find this at an angle state where he'll see it, and uh here won't know that he's been spotted because it's on the high ground. Yeah, Cure just does so. <coughs> oh, Pandak. Okay, Ben Marin. Okay, Ben Cheat rush I'm not so sure. อร่อยกันเลยเล่นอีกอยังจะเล่นอีกมุกนี้ว่าแล้วก็อยากกินโอ้โหมาถึงเป็นทปเปลชีตบังเกอร์ <c oughs> อ้ากระตุกมีกระตุกครับยังไงครับโรกมีออกสีหน้าด้วยนะอ,อมีออกสีหน้าด้วยโอ้เขียวใส่สุดเลยวะทูตรงๆไม่ไหวก็เหลี่ยมใส่เลยล uh, แล้วกัน อ๋อครับน่าจะยากหน่อยครับต้องใช้ s p e คอลเลอรคอ,อ,ย,อ,อยิงไกลมารีนแต่สวยตรงที่แฮทชัวรี่นี่แหละครับโอ้ต้องต้องเอาระยะให้มันพอดีจริงจงต้องหาต้องหาระยะที่มันพอดีอะ อ่าเนี่ยน,นันน่นนอย่างนั้นเป็นต้นเ,ออเพราะว่าระยะของสไปคอเลอร์มันจะพอๆกับมารีนบังเกอร์ครับแล้วก็เอาค <มา S 2> วีนมาฮิวต้องต้องถอยออกมาแล้วซ้ายนี้ก็ถอยออกมาโอ้โหแล้วสไปคอเลอร์มันปรับแผทมาคือมันมันมุดออกเร็วมากเออมันผุบขึ้นมาจากบนดินอ่ะเร็วเอาละครับแต่การันจะเสียให้ชุลี่นะ กำลังจะเสียแฮชูลี่แล้วครับแล้วก็เสียแฮชูลี่มาจังหวะนี้แล้วก็กำลังจะเสียสปายคาลเลอร์หรือว่าอุ้ยใครหลบออกมาได้เฉียดเชีวเหมือนกันต่างฝ่ายต่างจ่ายเงินนะเขียวก็จ่ายเงินในการซ่อมนะครับมันไม่ได้ซ่อมฟรีแล้วก็ได้สปา์คอลเลอร์ไปหนึ่งเอาครับเกมแห่งคนเหลี่ยมแล้วก็เสียสปายคอลเลอร์อันที่สองครับ GG ครับผมโอ้โหคนเหลี่ยมอ e ีสปอร์ต เสียวบอกมันก็โอเคนะไม่ต้องมาเสียวเวลาเล่นแบบดรอกอินดรอกเอาเมื่อยเปลืองเอพีเอ็มปะเป็นลุ้นเกมสามครโอ้โลกแบบเสียเหลี่ยมอันนี้ก็เรียกเสียเหลี่ยมมาครับเกมสามครับโลกโลกบอกทำไมโลกมันช่างโหดร้ายเหลือเกินเจอความเละเหลี่ยมของเคียแต่แมปนี้เหลี่ยมยากนิดนึงแมปใหญ่แล้วระยะ distance ไกลกว่าแมปเมื่อกี้ครับ แต่ savors PTSD appreci a rok showed command 1scben such จริงๆถ้าคุณจะเหลี่ยมก็เหลี่ยมได้ทุกแมปแล้วครับผม Discord ได้กล่าวไว้ถ้าคุณได้กินชีสแล้วคุณก็จะไม่สามารถหยุดกินชีสได้มันหอมหวาน someone gue against เกมสามครับยังไงก็ฝากคอมมนตเอาไปด้วยครับ Discord ของพวกเราชาวช่องเออผมจะเรียกชาวช่องหลักๆที่เห็นเล่นหวดหวดกันก็ซาร์ครับแหละครับแต่ก็มีเล่นเกมอื่นบ้างป,าปรับไอ r าย t ท s เอสเอ็ดออเลเมยอะไรจริงๆเออคือผมให้เป็นคอมมูพี่น้องกับไทยแลนด์ r t s ไปแล้วนะเนี่ยเพราะว่าก็โดดกันไปโดดกันมาต่องด i s c o r d นี้แหละครับผม ก็มาจอยกันได้นะครับเห็นใครอยู่ในห้องเสียงก็ทักทายไเลยไม่ต้องมียศก็ใช้ห้องเสียงได้นะใช้ได้เลยครับแล้วถ้าผมมาบ่อยๆถ้าผมเข้าไปเห็นเนี่ยผมอ่อยศให้ว่าเออผู้เล่นสตาร์คาเวลาเห็นจะได้ทักทายเล่นกันหรือว่าเขาแท็กชวนเล่นก็จะได้มาจอยจอยกันได้ครับลิงก์เข้า Discord อยู่ที่ Description ครับผมหรือบางท่านก็เข้ามาส่งเล่นก็ได้ คือดูคนเล่นมันจะเป็นอีกอัธรรสหนึ่งอันนี้อันนี้ดูปีศาจเล่นบอกดูคนเล่นแปลกๆใช่ไหมอู้ยได้ได้เซอร์งี่มาสองตัวแล้วปะเนี่ยทำเป็นเล่นไว้โรคดูโชกไหมเจอเกมที่แล้วเผาหัเาไป้ เอาละครับวินเด้งมาข้างหน้าด้วยแล้วก็เด้งมาข้างหลังแล้วก็เด้งมาข้า,าง,งานาหน้าโอ้โดูความเข้าใจแบบนี้ของเคียวครับ <c oughs> แล้วก็ได้อีกหนึ่งลิงสองลิง <c oughs> embroiele r r Nacional a g s u แล้วอี๋หนึ่งคริกไม่ทันครับโอ้โหฟรีเลยเขาเรียกว่าคลีนไฟอ่ะเข้ามาต้นเกมของทั้งฝั่งเขียวครับเดือดจัดเห็นไหมต่อไปครับหัวเขียวเขาก็กดหมดเหมือนกัน Hit with these kind of attacks enough, you end up with all these little protocols that kind of shut down any of the moves they're going to do. You can see he doesn't have that yet, so he's probably taking a couple more bruises than he needs. Uh, at the same time, he's still getting to where he needs to be, he's still kind of uh, macroing um, and ballooning out on the map. ตอนนี้ใหม่ๆก็จริงๆผู้สัตสนุนหลักผมก็ให้เป็นคุณนิกนะฮะเซลนากาของช่องออแกให้เงินก้อนมาตั้งสักพักใหญ่แล้วแหละใ <c oughs> จจังใจคำนี้แล้วก็นู่นคือถ้าใครรู้มันผมจะทำนูน่นทำนี่แล้วก็ลืมไปเรื่อยครับ <c oughs> นี่ <c oughs> น่าจะเลดมาเกือบปอีมั้ยใหม่น่าจะมาวันจัน์ทรนี้ <c oughs> แล้วก็เป้า <c oughs> หมายต่อไป ผมบอกโกงช่องเลยสำหรับโดเนทหรือว่าซปเปอร์แตงซปเปอร์แชทซปเปอร์อะไรทั้งหลายที่เป็นตัวเงินนะผมคิดเรียกว่าโบนัสละกันเอออย่างเมมเบอร์ผมจะมองว่าเป็นท่อนำเลี้ยงแบบขาประจำแต่ถ้าโบนัสต่อไปก็น่าจะเป็น p ีซใหม่แล้วนะครับเพราะหนึ่งสูงจูนทีไอผมว่าน่าจะถึงเวลาละวพซีผมจะมองประมาณห้าปีเออห้าปีแล้วเฉยงตอนนี้ตัวนี้น่าจะใกล้ๆแล้วปิมปิมเนี่ยเออปิมปิมประมาณนั้นแหละ เปลี่ยนก็น่าจะเปลี่ยนยกตู้เลยจะใช้คำว่ายกเคสเออยกเคสจอจะจอเดิมเลยเปลี่ยนยกเคสไปเลยก็ f Y i ้นะครับโครงการระยะยาวแต่ตอนนี้ได้ใหม่มาแล้วไว้พร้อมรับสตอมเกตโอ้ยเล่นสตอมเกตเบตาน้ำตาจะไหล One of the natural, one of the main base, and also Sport Crawlers once again, although it's off camera, you can see on the production tab, they just finished up. The <laughs> so timing here is impeccable from Rogue. Game 1 and Game 3 seems to really have a good feel on how this build. ก็ใครเคยเห็นผมแคสสดตอนทํากิจกรรมกันอ่ะกี่กี่คนนะโอ้โหกระตุกแบบรถเฟรมเลทก็แล้วอะไรก็แล้วแต่มันใครก็กระตุกครับเครื่องแรงก็กระตุกเพราะว่าสตาร์ครับแบบเอนจินมันเก่าเนอะเข้าใจมันไม่ได้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยและเอนจินตัวเนี้ยบิสสา์เอาไปทําเกมโมบ้า ใช้คำว่าโมบ้าไม่ได้เพราะเขาบอกว่าเป็นไม่ใช่โมบ้าเป็นฮีโร่บราลอะไรนะฮีโร่ด้วยสตอมก็เรียบร้อยไปแล้วล่าสุดได้ข่าวมาโอเวอร์วอชก็เรียบร้อยไปอีกแล้วลอีกโหมดหนึ่งโอเวอร์วอสสองไปไม่ถึงฝั่งฝันโอเคครับเป็นเกมบุ๋งเคียวครับสแกนมาเป็นจังหวะกดดันการเอ็กซ์ i พนชันนะแต่แฮทเสร็จแล้ว คุมเมอร์มาแล้วอู้ตรงนี้ลิเวเรเตอร์สวยงามเนี่ยแกเข้าทำสองที่อีกแล้วนี่คือแบบมันเป็นมาตรฐานแล้วครับของทัวร์นาเมนต์นะถ้าเข้าทำที่เดียวก็จะแบบกันได้แบบร้อยเปอร์็นเลยนะพอเข้าทำสองที่มันมันจะได้น้ำได้เนื้อหน่อยแล้วก็ได้จริงๆด้วยครับอาโรกโรกเริ่มโชกอุย้ยเบลลิงเบลลิงเข้าไปคือตายฟรีเลยนะผมมั่นใจเลย พราะหนึ่งยังไม่มีเทคกลิ้งสองมันวิ่งนอกครีปมาวินสตีมแพ็คคือแบบเนี่ยดูดิดดยิงทิ้งยิงฟรีเลยครับสุดท้ายก็ตามสไตล์โลกนะใช้เบลลิงเป็นเหยื่อรอแล้วก็เซอร์กลิงเข้าไปจิตตัว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเขี่ยวมีปัญหาในช่วงกลางเกมแล้วก็เลดเกมเวลาเจอโกรค,ครับซึ่งโกดูค่อนข้างจะมั่นใจนะถ้าเล่นมิดเกมแล้วก็เข้าสู่เลด <c oughs> อ่ะเขาจะค่อนขอ้างดูมีภาพเออใช่คบนี้ เดี่ยวก็เลยต้องรีบเล่นครับไม่ให้มันไปแบบโดนชี้เอ้าหลุดไมโครซะเลยหลุดไมโครโชว์ไปหนึ่งแล้วก็ขออีกเอาตัวรอดออกไปได้เออ this is what we we're talking about in the start of the game this push to the center can be very difficult to stop here for zerg hydra's only just now starting production bailing speed is done 1-1 completed for both players i think rogue might have barely enough to hold on against this push take <thecap> out okay สัพพายน้อยกว่าเธอรแรนนี่คือสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีครับโรเกมตามจัดๆเลยแต่ดีสัพพายตามครับมาจากต้นเกมที่ผิดพลาดไปนิดนึงเรามาดูครับในเกมนี้เซิร์กที่เกมตามกับเธอรแรนที่เล่นแบบดุดันซะด้วยคือเขาเรียกว่านำแล้วไม่ได้ผ่อนอนะ่ะคือถ้าตามภาพตามเขาเรียกว่าทั่วไปก็น่าจะเข้าวินได้ครับเกียวแต่ก็ต้องมารอดูกันไปก่อนนี่คือสตาค้าครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ยิงเบลลิงทิ้งฟรีไปหมดแล้วอู้หลอกนี่ว่าแล้วเข้าซ้ายมาครับอู้ยิงอ้อมมาจังหวะนี้ไถรูดไปยาวๆมาอู้โลกจ่ายเยอะนะจ่ายเยอะต้องได้มาลีนหน่อยโอเคแล้วกดดันให้ทางฝั่งเคียวออกไปได้ครับ โอเครักษาเอาไว้ได้5 h แฮชเหมือนเดิมดึงอาร์มีของเกียวลงมาได้บ้างแต่ตัวเองก็จ่ายไปเยอะเหมือนกันแต่ที่สำคัญคือ5 h แฮชยังอยู่อู้ไม่ใช่5 H แฮชด้วยเป็น5บวก1ครับแมอุอ้นี่มัน <c oughs> แกเปิดแฮชคู่ไว้ครับอ่าเป็น2 J เจโบสองแฮชโบที่เมนเบดเบดลึกสุด6กแฮชแต่หลุมมินาลอ <พ uka> เรียกได้ว่าโ <c oughs> อสกูเดี๋ยวมาดูว่าความโอสกูครับจะช่วยให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้หรือว่า <c oughs> โดนมาอีกรอบหนึ่งครับอู้เราซัพพลายตามเยอะมากๆเลยอย่างนี้คือเยอะมากๆเลยนะ <c oughs> เออที่ซัพพลายช็อตครับจะทำยังไงดีครับโ <c oughs> รกเล่นเกมตามอะ <c oughs> เขียวก็เล่นเล่นแบบใจเย็นซะด้วยประเด็นเนี่ยไล่ยิงเบลลิง,งทิ้งอย่างใจเย็นเลยครับไม่ผีผามาเล่นตามจังหวะสติีมแฮกแล้วก็ได้แฮชไปครับหนึ่งออเจิกทีครับไม่ได้ผีผามอยากชนะไฟเลยขนาดนั้นแล้วจะรูดเวิร์เกอร์เขาะจะรูดเวิร์เกอร์เขาแล้วเบลลิงคอนเนคจนได้ครับโอ้โหสุดท้ายความหิวไม่เคยปานีใครแต่ก็มาต่อมาต่อแล้วโุกไงเข้าขวาเข้าขวามาถมใส ผมไฟมาจังหวะนี้จะโยโรจะชนะไฟไหมละพื้นที่มันค่อนข้างจะทำให้เธอรรนได้เปรียบในไฟมากมากเลยครับคือมันเป็นวงกว้าง,างๆอ่ะ no. เนาะเซิร์ฟมันก็ต้องวิ่งกระจายกําลังกันเป็นตัวซีอ่ะก็เลยมันจะดูกระจัดก,กระจายไปนิดนึงและอาร์มี่ช็อตมากๆครับตอนนี้95สัพพายกับ47อาร์มี่สัพพายครับเคียวจะปิดเกมนี้ได้หรือเปล่าโอกาสมาแล้ว โอ้ทำเลในการบวกแบบก,การเลือกจุดยุทธศาสตร์โคตรดีซึ่งมันต้องวิ่งมาดัวซีอ่ะมันก็เลยเหนื่อยนิดนึงครับแล้วก็โถมมาอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้เบลลิงโฟกัสไปที่มารีนมารียนยิงเบลลิงทิ้งหมดครับเรียบร้อยครับมอบเกมนี้ไปได้เลยครับโรกไปทางฝั่งเคียวครับไปรอที่วินเนอร์แมชครับผมโอ้แต่มีภาพท,ทั้งสองคนนะมันคือการวัดกึนนะ๋่นอ่ะและการเล่นกับพื้นที่ของแหมครับเคียวก็ ยังคงกลับมาเถื่อนอีกครั้งหนึ่งกลับมาแล้วนะครับโรกค,ครับแล้วก็ขอบุรารนามเมมเบอร์นะครับยังไงก็เชิญชวนกันมาสมัครเมมเบอร์ครับเริ่มต้น50บบาทเท่านั้นเองครับหรือใครไหวพอมีกำลังก็มีหลายยศให้เลือกสรรกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเจอกัน คู่ต่อไปในกลุ่มสครับผม For